สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพาทุกคนด้วยนะครับพบกับพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะเราจะมาแกะกล่องส่องแผงเจ้านี่กันหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็คือ Nebula นั่นเองนะครับเป็นไงเพิ่งได้มาใหม่ๆเลยนะครับ กล่องก็ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะบางอยู่หน่อยนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับ Nebula นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดู box art ก่อนเลยครับ โอเคครับทีนี้เรามาดู box art ก่อนนะครับสำหรับ box art นะครับกล่องนี้ค่อนข้างสวยงามมากเลยนะครับดูสังเกตดูนะครับตัวหนังสือนะครับที่มีคำว่า Nebula เนี่ยคือมันจะเล่นแสงเล่นไฟเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับรูปร่างนะครับของตัวหุ่นนะครับก็จะมีแบบนี้เลยหน้า box art นะครับเป็นหุ่นของ Nebula นั่นเองนะครับ คุ้นๆไหมคุ้นๆไหมนะครับ box art คุ้นๆไหมนะครับรูปแบบมันจะเหมือนกับของ Double O Quanta นะครับซึ่งผมก็ได้ข่าวมาเหมือนกันนะว่าคนที่เขียน box art ให้นะครับวาด box art ให้เนี่ยเป็นคนคนเดียวกันนะครับซึ่งอาจารย์ก็น่าจะออกแบบมารูปแบบคล้ายๆกันนะครับสำหรับ Double O Quanta กับตัว Nebula ตัวนี้นะครับอ่ะมาดูกล่องกันก่อนเลยนะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นโลโก้นะครับชื่อนะครับชื่อของตัวหุ่นก็คือ Nebula นั่นเองนะครับนี่มันก็จะเป็นแบบเล่นแสงนะ วิงวิงเลยนะครับผมด้านนี้ก็จะเป็น ตัวหนังสือนะครับที่บอกว่า Nebula เองครับชื่อของตัวหุ่นนะด้านล่างนะครับจะเป็นโลโก้นะครับของ ค่ายของเขาก็คือ Howling Star นั่นเองนะครับซึ่งตัว Nebula เนี่ยจะเป็น หุ่น character นะครับจากเกมนะเกมเนี่ย ที่มีชื่อว่าเกม Cross Core นะครับผมซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นนะไม่รู้ว่าเป็นเกมประมาณไหนนะครับ อ่ะนี่ด้านหน้ากล่องเป็นแบบนี้นะครับค่อนข้างสวยงามมากนะครับ คือแบบเดียวกันกับไอตัว Double O Quanta เลยนะรูปร่างเหมือนกันเลยนะครับหน้ากล่องคล้ายๆกันนะครับผมอ่ะด้านข้างกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นชื่อของตัวหุ่นเท่านั้นนะครับไม่มีอะไรเลยครับด้านนี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบของหุ่นเนบิวล่านะครับว่าเป็นยังไงนะด้านนี้ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับกล่องนี้นะ แต่ box art นี่สวยนะสวยจริงๆนะครับด้านนี้ก็เหมือนกันไม่มีอะไรแค่นี้เองนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยครับกล่องค่อนข้างใหญ่นะกล่องที่ผมได้มาเนี่ยคือ คนขายเขาลดราคาให้อีกหน่อยนะครับเพราะว่ากล่องมันค่อนข้างจะ มีรอยบุบนิดนึงนะครับจากการขนส่งนะจากการขนส่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านในกล่องนะครับแกะออกมาก็จะเห็นแบบเต็มๆเลยนะครับของแผง runner นะครับก็จะมี decal น้ำมาให้ด้วยอุปกรณ์แถมนะครับไม่ต้องตกใจนะถ้าแกะออกมาไม่เห็นคู่มือนะครับตอนแรกผมแกะเช็คของอะนะครับผมตกใจว่าเฮ้ยคู่มือแม่งลืมหรือเปล่าวะ <laughs> นะครับนี่มันจะติดอยู่ตรงฝากล่องนะครับเขาจะติดสติ๊กเกอร์ไว้นะครับตรงฝากล่องก็จะเป็นคู่มือตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูคู่มือก่อนแล้วกันครับ อ่ะมาดูในส่วนของคู่มือครับคู่มือด้านหน้าปกนะครับก็จะเป็นรูปแบบเหมือนของหน้า box art เลยนะครับก็จะเป็นรูปแบบของหุ่นเนบิวล่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ ด้านในเปิดเข้ามาก็จะเห็นแผงต่างๆนะครับที่มีระบุมาให้นะครับซึ่งเท่าที่ดูนะครับแผงไม่เยอะนะแผงไม่เยอะถ้าดูแบบตามคู่มือนะครับแผงไม่เยอะนะครับก็จะมีบอกนะครับการตัดชิ้นส่วนต่างๆการติด decal อะไรแบบนี้นะครับว่าอุปกรณ์ใช้อะไรบ้างอย่างนี้นะครับ ด้านในที่เห็นนะครับก็คือเขาจะประกอบโครงในก่อนเลยนะครับประกอบโครงในให้เสร็จก่อนเลยปุ๊บแล้วค่อยไปประกอบชุดเกราะนะครับผมด้านหน้ากลางนะครับหน้ากลางก็จะมีรูปแบบที่สวยงามของหุ่นเลยนะครับแล้วก็นี่ นะมีไพลอตด้วยคนขับน้องน่ารักมากนะครับ เท่าที่ดูนะครับ ก็ดูง่ายนะดูง่ายนะคู่มือแต่ว่าติอย่างหนึ่งนะครับก็คือ การประกอบแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยมันไม่มีบอกนะไม่มีบอกว่าเฮ้ยใช้แผงอะไรบ้างนะครับ ประกอบชิ้นส่วนหัวชิ้นส่วนแขนใช้แผงอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับทำให้เราแบบว่า ก็จะเสียเวลานิดนึงในการหาแผงนะครับผมแต่ก็ โอเคอยู่นะครับถือว่า ไม่เยอะนะไม่เยอะนะ เท่าที่ดูแล้วดูถ้าจะประกอบง่ายนะครับชิ้นส่วนไม่เยอะนะครับเมื่อเทียบกับ Master Grade นะควรจะเยอะกว่านี้นะครับอ่ะท้ายเล่มนะครับท้ายเล่มก็จะมีไกด์บอกนะครับการติด decal ตำแหน่งต่างๆนะครับซึ่งเท่าที่ดูแล้วโอ้โห decal ถือว่า ยิบย่อยยิบย่อยแล้วก็เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ decal นะ ท้ายเล่มนะครับก็จะมีภาพ รูปแบบของ Nebula นะครับแล้วก็โลโก้ของค่ายนะครับ Howling Star นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแผงกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอนับแผงในคู่มือแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดของตัวแผงนะว่างานเป็นยังไงนะครับนับไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 แผงถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับเกรด Master Grade แผงแต่ละแผงไม่ได้ใช่แผงใหญ่เลยนะครับเป็นแผงเล็กๆเท่านั้นเองนะครับ25 แผงนี่ถือว่าน้อยนะครับผมก็อันนี้ก็น่าจะประกอบไม่ยากนะครับใช้เวลาไม่เยอะนะครับสำหรับแผง runner นะครับแล้วก็จะมีนี่ตรงนี้นะที่เป็น decal น้ำ นะครับมาให้1แผ่นนะครับ อ่ะอย่างแรกที่เราจะได้ในกล่องนี้นะครับนั่นก็คือ decal น้ำนะครับผมชอบงานจีนตรงนี้นะคือเขาแถม decal น้ำมาให้แทบทุกกล่องเลยนะครับแทบทุกค่ายก็จะเหมือนกันอย่างนี้นะครับซึ่งไม่อยากจะเปรียบเลยนะครับ <laughs> ของลุงบันนี่แทบจะไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าต้องไปหาเพิ่มเอานะสำหรับ decal น้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็นค่ายของงานลิขสิทธิ์เลยนะครับของเนวิล่าตัวนี้นะครับผมชิ้นต่อมานะครับที่ได้ในกล่องนั่นก็คือแผ่นอะคริลิกนะครับอันนี้จะไว้วางตั้งโชว์คู่กับตัวหุ่นนะครับผมสำหรับแผ่นอะคริลิกตัวนี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบของนี่สาวน้อยนะครับที่น่าจะเป็นคนขับนะแบบโอ้โหเซ็กซี่เลยกำลังล้างหุ่นอยู่เลยนะครับนะ อันนี้ผม คือผมไม่ได้อยากได้ตัวหุ่นนะผมอยากได้แผ่นอะคริลิกนี่แหละซื้อแผ่นอะคริลิกแถมหุ่นนะครับ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมนะครับตัวนี้น้องชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้นะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่แถมมาให้ในกล่องนี้นะครับก็คือแผ่นอะคริลิกไว้ตั้งคู่กับตัวหุ่นนั่นเองนะครับซึ่งรูปแบบของแผ่นอะคริลิกตัวนี้นะครับก็ไม่ใช่ภาพที่เป็นแบบ 2D อย่างเดียวนะคือมองในนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับภาพมันจะเป็น3มิตินะครับ นี่อันนี้ภาพจะเป็น3มิติเลยก็คือตัวน้องจะโชว์แบบนูนลอยขึ้นมานะครับแล้วก็ภาพที่เป็น background ด้านหลังเนี่ยมันจะซ้อนๆอยู่ข้างหลังนะครับนะไม่ใช่ภาพ2มิตินะเป็น3มิติเลยนะครับสำหรับแผ่นอะคริลิกแผ่นนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ได้มานะครับในกล่องนี้ก็คือ Action Base ที่แบบใหญ่ๆเลยนะครับผมยังไม่แกะถุงนะเดี๋ยวที่เป็น ชิ้นส่วนพื้นฐานทั่วไปเนี่ยผมยังไม่แกะถุงให้ดูเดี๋ยวจะแกะถุงตรงส่วนที่เป็นชิ้นส่วนของตัวหุ่นนะครับจะได้ดูละเอียดละเอียดกันหน่อยนะครับตัวนี้จะเป็น นะตัวนี้เป็นAction Base นะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลยเนี่ยรูปแบบที่เป็นแบบพื้นฐานอย่างนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะมีคู่มือบอกด้วยนะว่าต่อยังไงนะครับสำหรับ Action Base ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ได้แกะให้ดูทั้งหมดนะครับผมคือเดี๋ยวจะแกะให้ดูแบบว่าแผงที่มันโทนสีเดียวกันนะครับผมก็จะให้ดูเป็นแผงๆไปแล้วกันเนาะนะครับถ้าโทนสีเดียวกันก็ดูแผงเดียวก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่างานเป็นยังไงพลาสติกเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น เซตละกันนะครับผมก็จะได้ดูง่ายขึ้นนะ อันนี้เป็นชิ้นส่วนของสีทองนะครับผมซึ่งทั้งหมดนะครับของแผงสีทองเนี่ยจะมีอยู่3แผงนะครับนี่ก็น่าจะเป็นพวก detail ที่แซมเล็กๆน้อยๆนะครับตามชุดเกราะนะครับตัวงานเท่าที่ผมดูนะครับสีทองเขาชุบมาค่อนข้างสวยนะครับ ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับแต่ว่าชิ้นส่วนสีทองเนี่ยไม่ได้เป็น undergate นะครับ นะเป็นแบบ แผง runner ปกตินะครับซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าเวลาเราตัดประกอบแล้วตรงส่วนที่มันเป็นรอยตัดเนี่ยมันจะหลบอยู่ด้านในหรือเปล่านะครับแต่ว่า สีทองตัวนี้ค่อนข้างสวยนะผมค่อนข้างชอบนะสำหรับสีทองนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของ part ใสนะครับ part ใสสีเขียวเขียวอ่อนนะครับก็มีอยู่3แผงเหมือนกัน ชิ้นนี้นะครับก็น่าจะเป็นชิ้นส่วนที่แบบเรืองแสงต่างๆตามส่วนของตัวหุ่นนะครับ ก็พลาสติกถือว่าโอเคอยู่นะแต่ว่าชิ้นส่วนพวกนี้เป็นพลาสใสนี่มันจะออกนิ่มๆนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้เป็น undergate นะเป็นแบบว่า แผง runner ปกตินะครับ อันนี้ก็มีอยู่3แผงนะครับซึ่งการฉีดพลาสติกออกมาเนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคนะไม่เห็นรอยนะครับถือว่าใสดีอยู่นะสำหรับชิ้นส่วนที่เป็น part ใสนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่3แผงนะครับสำหรับชิ้นส่วน part ใสสีเขียวอ่อนนะครับอ่ะนี่เป็นส่วนของแผงสีขาวนะครับ แผงสีขาวนี่น่าจะเป็นชิ้นส่วนของเกราะด้านนอกนะครับจากที่ดู detail นะครับค่อนข้างที่จะไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยคมนะครับ แล้วก็พลาสติกมัน มีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยนะครับคือแบบ เหมือนเกรดพลาสติกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ มันเป็นขุ่นๆอ่ะมันขาวไม่ใสอ่ะ มันเป็นขุ่นๆผมบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่า ดูลักษณะของพลาสติกแล้วมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับก็พอจะได้อยู่นะสำหรับพลาสติกตรงนี้นะครับแต่ detail ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ ตัวส่วนของเกราะตัวนี้ก็มีอยู่3แผงนะครับมีแผงเล็กๆอีก2แผงนะครับอันนี้เป็นชิ้นส่วนอะไรก็ไม่รู้ นะครับแผงเล็กๆอีก2แผงแล้วก็เป็น part ใสสีแดง นะครับอีกแผงหนึ่งนะครับ แยกมาเล็กๆ2แผงนี่แหละอันนี้เป็นส่วนของสีดำนะครับสีเข้มนะก็ไม่เชิงดำนะครับออก เข้มๆเทาเข้มๆนะครับอันนี้น่าจะเป็นส่วนของโครงในนะครับก็มีทั้งหมด3แผงเหมือนกัน นะครับสำหรับถุงนี้ไม่ใช่สิ อ่ะยังมีอีกนะครับอีก2แผงใหญ่อีกเหมือนกันนะครับแต่ว่าสีเดียวกันนะโทนสีเดียวกันนะครับดูไปแผงหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของ detail นะครับของโครงในถือว่าเรียบเนียนดีนะครับ นะแล้วก็สีก็ โอเคนะ ก็ยังมีรอยคลื่นอยู่นิดนึงนะครับสำหรับ นะมันก็ยังไม่เรียบเท่าไหร่นะครับก็ยังมีรอยคลื่นให้เห็นนะ ถ้าไปทำสีนะครับถ้าไปทำสีให้มันเป็นสีโลหะผมว่าก็จะสวยเหมือนกันนะครับในส่วนของโครงในนะครับมีทั้งหมด5แผงนะครับสำหรับโครงในนะอันนี้น่าจะเป็นเยอะสุดแล้วนะครับสำหรับแผงโครงในนะครับ5แผง พลาสติกถือว่าโอเคนะแต่ว่ามันต่างจากสีขาวอยู่แต่สีขาวผมว่าพลาสติกมันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะสีขาวนะ ไม่ใช่5แผงละนะครับประมาณ เกือบ10แผงนะครับสำหรับแผงโครงในเนี่ยมันซ้อนอยู่ข้างล่างนะผมเพิ่งเห็นนะครับแต่ก็เนื้อพลาสติกเป็นเนื้อเดียวกันนะครับกับไอตัวที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้นะครับก็เนื้อเดียวกันนะครับชิ้นส่วนเยอะสุดน่าจะเป็นโครงในนะครับ อ่ะสุดท้ายนะครับสุดท้ายก็เป็นส่วนของเกราะด้านนอกนะครับเกราะด้านนอกจะมีทั้งหมดอยู่4แผงนะครับ4แผงที่ให้มานะครับสำหรับเกราะด้านนอกนะ ส่วนของเกราะด้านนอกผมว่า detail ถือว่าผมว่าสวยสุดแล้วนะครับผมก็ เรียบร้อยดีนะสวยงามดีนะครับแล้วก็มันจะเหมือนทำสีมาให้นะ มันเป็นพลาสติกที่เป็นสีออก metallic นิดนึงนะครับสำหรับเกราะด้านนอกผมว่าโอเคอยู่นะโอเคอยู่นะถือว่าใช้ได้นะครับทำสีเปล่าวะ เหมือนจะทำสีนะครับ ทำสีไหม แต่สีมันสวยนะสีมันสวยสำหรับเกราะด้านนอกนะครับตัวนี้ก็จะมี4แผงนะครับผม แล้วก็แผงสุดท้ายนี้นะครับที่เป็นเกราะด้านนอกนี้เป็น undergate นะครับ เป็น undergate นะ ถือว่าโอเคอยู่นะถ้าเป็นแผงที่เป็นเกราะด้านนอกถ้าเป็น undergate นะครับมันก็จะ หลบในนะครับไม่ค่อยเห็นนะครับผมถ้าแผงอื่นเนี่ย ไม่เป็น undergate ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันต้องประกบกันอยู่ด้านในแล้วก็ซ่อนอยู่ด้านในอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นแผงเกราะด้านนอกนี่ควรจะเป็น undergate แบบนี้ก็โอเคอยู่นะครับอ่ะและนี่ก็คือนะครับที่ได้ทั้งหมดนะครับของกล่องนี้นะครับสำหรับเจ้า Nebula นะครับก็จะมีสรุปนิดนึงก็จะมี Action Base มาให้นะครับแล้วก็แผ่นอะคริลิกแผ่นนี้มาให้นะครับแล้วก็ มี decal น้ำนะ decal น้ำมาให้ด้วยนะครับสำหรับพลาสติกนะครับผมสรุปให้นิดนึงนะครับ ชิ้นส่วนเนี่ยค่อนข้างถือว่าโอเคอยู่นะ ในระดับราคานี้นะครับ ก็มีชิ้นส่วนสีขาวนะครับ ที่ผมค่อนข้างจะชอบน้อยที่สุดนะสำหรับสีขาว แผงนี้นะแผงนี้แผงสีขาวนะครับ detail ของมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่ แล้วก็เนื้อพลาสติกผมว่า น่าจะด้อยกว่าสีอื่นๆนะผมว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับผมนะแต่ว่าก็ไม่ใช่ไม่ชอบนะครับ ผมว่าคือมันชอบน้อยที่สุดนะครับสำหรับแผงสีขาวนะครับนะในส่วนแผงอื่นๆก็โอเคอยู่นะครับ แล้วก็จำนวนแผงนะครับจำนวนแผงถือว่า 25 แผงสำหรับเกรด Master Grade ผมว่าน้อยแล้วนะสำหรับแผง runner นะครับ 25 แผง แล้วแผงมันก็ เป็นแผงเล็กๆอีกนะครับ ผมก็น้อยลงไปอีกถ้าเอาจริงๆแล้วถ้าใส่รวมๆกันมาเนี่ยผมว่า น่าจะมีไม่ถึง 10 ไม่ถึง 20 แผงนะครับไม่ถึง 20 แผงประมาณ 18-19 แผงน่าจะได้อยู่นะครับ แต่ผมก็มองว่าเป็นข้อดีนะครับสำหรับแผงเล็กๆที่ให้มาแบบนี้นะครับ จะทำให้เราแบบหาง่ายนะ หาง่ายแล้วก็ไม่เผลอเลยไม่เผลอเลยนะครับ คือบางทีเราตัดชิ้นส่วนต่างๆ ตัดไม่หมดนะครับสำหรับคนที่ประกอบแบบว่าตัดทีเดียวออกหมดอย่างเงี้ยอาจจะเผลอลืมนะครับ ตัดชิ้นส่วนออกไม่หมดแล้วก็ทิ้งไปอย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ถือว่า แผงเล็กๆทำให้เราเช็คแผงได้ง่ายนะประมาณนี้ผมว่าถือว่าเป็นข้อดีนะครับสำหรับที่แผงจำนวนน้อยๆแบบนี้นะครับ ผมว่าน่าจะต่อง่ายตัวนี้นะครับเสร็จไวนะครับสำหรับ Nebula นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับค่ายใหม่ Howling Star ผมว่า เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ ลองดูอีกทีนะว่าการประกอบนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็งานจะออกมาเป็นประมาณไหนนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็แกะกล่องส่องแผงกันก่อนนะครับ สรุปนิดนึงนะครับ ก็ราคาของเจ้าตัวนี้นะครับ ตอนเปิดตัวทีแรกนะครับเขา เปิดตัวอยู่ที่เกือบ 2,000 บาทเหมือนกันนะสำหรับ Nebula ตัวนี้ แล้วไม่รู้ว่ายังไงนะครับ ก็ลดราคากันลงมานะครับเหลือประมาณ 1,300 บาทนะครับ ก็ ท้ายที่สุดสุดท้ายนะครับ ก็ลดลงมาอีกนะครับ เพราะว่ากล่องที่ ขนส่งมาแล้วกล่องมันไม่คมนะครับ ทางร้าน pre-order เนี่ยก็ลดราคาลงมาให้อีกนะครับต่ำลงมาอีกนะ ก็สรุปว่าก็ได้มาอยู่ที่ประมาณ1,300นะครับ1,200 1,300ก็ถือว่าดีนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่างานตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับ เนบิวล่านะ แต่ผมชอบนี่ผมชอบน้อง <laughs> ผมชอบน้องน้องโอเคนะครับผมโอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็กด subscribe ไปด้วยนะ เดี๋ยวถ้าผมต่อตัวนี้เสร็จนะครับ แล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆชมอีกทีแล้วกันนะครับ ก็จะได้ไปแจ้งเตือนที่เพื่อนๆนะว่า มีคลิปใหม่ๆอัปโหลดแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้พี่ณลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ